สวัสดี FC สุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่ร่วมบุญมานะคะ เดี๋ยวนี้กำลังติดตามอยู่ทางช่องยูทูบของเฮาเนาะค่ะ ที่เป็นยิ้มแล้วรวย แตงโมพารวย ณัชชาพาโชค ไอซ์พารวย เสี่ยเอกพารวยนะคะ สี่ห้าช่องเนาะค่ะ ค่ะ พร้อมกับช่องของแม่ครูก็คือผลงานกลอนลำเนาะค่ะ กับเพลงแล้วก็การทำบุญนะคะ ที่พิมพ์ขึ้นไปสิมีชื่อว่าหอมหวนเทพรุ่งเรืองเด้อค่ะเด้อ อันสิเป็นช่องเพลงอันนี้นะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ FC เพิ่นร่วมบุญมา มื้อนี้เป็นวันที่ 21 เมษายนเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นร่วมบุญมาฝากน้องพรเนาะค่ะ ร้านเสริมสวยพรนิภาเนาะ ค่ะ นายสมศักดิ์ลีลา ร่วมบุญกับปู่ 1,000 บาท ร้านข้าวหอมพาณิชย์ ร้านข้าวหอมพาณิชย์บ่
ค่ะ
ค่ะ ร้านข้าวหอมพาณิชย์ค่ะสาธุค่ะ
อยู่สามหมอ
สาธุ จากวังสามหมอบ่
จ้า
ค่ะ เพิ่นได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมานนำปู่เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยฝากร่วมบุญมา ให้ได้บุญได้กุศลไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็คือคุณแม่เกตนุชเนาะค่ะ คุณแม่เกตนุชพันทอง ถวายปัจจุปัจจัยร่วมสร้าง 5,000 บาทนะคะ ค่ะ ร่วมกันแล้วค่ะ ถ้าว่าถวายปู่ 4,000 แล้วก็ส่วนพันเนี่ยค่ะ เทิงให้ทีมงานคนละ 100 นะคะ น้องไอซ์ แตงโม ยิ้ม ณัชชา ขาเหียน ขายาวเนาะค่ะ พร้อมกับวันเอก แล้วก็นาคน้อยนะคะ คนละ 100 บาทนะคะ คนละ 100 บาท แม่ครู 200 นะคะ วันเอก
ขอบคุณค่ะ
แตงโม น้องไอซ์ แล้วก็ยิ้มสามคน 300 ค่ะ ขายาว ขาเหียน นาคน้อย <laughs> มีหลายขานะคะ พร้อมกับคุณแม่ลำดวนนะคะ ลำดวนจันทรัง กับนายเกษมสันต์จันทรังนะคะ เพิ่นถวายปู่ 10,000 บาท แล้วก็ผ้าถุงผ้าไหมนะคะ ให้แม่ครูว่าซั่นหนึ่งผืน พร้อมกับให้ทีมงานคนละ 100 เหมือนเดิมค่ะ ขาสั้นขาเหียนขายาวคือเก่าค่ะ อันนี้ไอ้แตงโมยิ้มคนละ 100 ค่ะ แล้วก็ของเอกวันนะคะ ของเอกกับของวัน 200 ค่ะ เดี๋ยวหาเงินหน่อยนะคะ แล้วก็ของหญิงนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน พร้อมกับแม่ชีหอยสัง <laughs> เจ้า แม่ชีน้อยหอยสังเนาะค่ะ เพิ่นไปบวชใกล้ครบเดือนแล้วนะคะ เพิ่นก็ได้โชค แม่ชีก็ได้โชคคือกันเด้ คันสิบวชต่อให้โชคหมานแล้วได้อีก สิได้บวชสองต่อ <laughs> ค่ะ เพิ่นก็ถวายปู่มา 5,000 ให้แม่ครู 5,000 ค่ะ สาธุค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเนาะค่ะ
อ๋อบัดนี้
หลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่ร่วมบุญมาแม่ครูอาจจะบ่ได้อ่านชื่อหมดเด้อค่ะเพราะว่ามันคนหลายเนาะ
เขียนหนังสือจัง ก็ลืมเขียนว่าเพิ่นถวายจักบาท
ค่ะอันนี้ก็นางบุญชู เนื่องปัสสานะคะอยู่ประเทศเกาหลีนะคะถวายปัจจุปัจจัยร่วมสร้างหอฉันเขาเนาะค่ะ
นี่ล่ะ
2,000 บาทแม่ครู300แตงโม200ขาสั่น100นะคะโอ้เลยแต่ขาสั่นเลยนี่ขายาวบ่ได้ แตงโม2ค่ะอันนี้ของแตงโมค่ะ
จ้าขอบคุณ
แล้วก็มี นางธิดารัตน์นะคะเนตรนามมิตรร่วมถวายปูหนึ่งโอ้500เนาะค่ะแม่ครู100แตงโม100ค่ะ
จ้า
พร้อมกับ นางธัญลัยนะคะ ธัญลัยเนาะมุกดา สื่อที่ถวายน้ำแดวสันว่า1,500นะคะให้แม่ครู300แตงโม200ค่ะ ค่ะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่ร่วมบุญมาหาตั้งแต่รายชื่อรายเสียงมันคนหลายค่ะอาจจะอ่านบ่ได้หมดแต่ว่าก็มีชื่อขึ้นให้ปู่คือเก่าเนาะค่ะ
อันนี้อะไรวะ
อันนี้ก็คือ นางละพัสดาบ่สอนชัยหรือว่านิ่มเนาะค่ะร่วมบุญมา 1,000 บาทแม่ครู200แตงโม200ยิ้ม100นะคะแตงโม2ยิ้ม1ค่ะ
ครับ
รวมกับ นางนวลชวี การนอกนะคะพร้อมครอบครัวค่ะ ถวายพวงมาลัยเก้าพวง ค่ะถวายปูนะคะ 1,000 บาทแม่ครู200แตงโม200ยิ้ม100ค่ะ แตงโม2ค่ะยิ้ม1ค่ะ มื้อวานนี่ก็อ่านรายชื่อได้นะได้ชั่วโมงหนึ่งนะคะ นางสดชื่นจันนาคนะคะจันทนาถวายปู1,200แม่ครู400ยิ้ม200นาคน้อย200นะคะ เงินน้อยมาดอกเอาเงินน้อยมาเลย นาคน้อย2เนาะ แล้วก็ยิ้ม2
ขอบคุณครับ
สามตัวน่ะ
สามครับ
โอ้ใครสามโอ้สายสามมาสั่น
สายสาม
สอนไปเลยสามเป็นเลย ค่ะ
อ้าวขาดมาเลยเป็นยังไง
สาธุค่ะ แล้วก็ นางลำดวนหางนาคนะคะถวายปู2,000แม่ครู200ยิ้ม100นะคะ ยิ้ม100 บาท
ครับ
ยิ้ม พร้อมกับ นาง สุนีจันสิรินะคะถวายปู 1,000 บาทแม่ครู200ยิ้ม100นาคน้อย100ขายเหียน100แตงโม100เอกวันไอนะคะ เอกวัน
ขอบคุณค่ะ
ยิ้ม แตงโม ขายโอ้ นาคน้อยที่หลัง ค่ะ นี่แม่นบ่
แม่นค่ะ
ค่ะ ขอเวลาจักหน่อยเนาะค่ะ อ่านรายชื่อที่เพิ่นให้ทิปทางทีมงานนะคะ อันนี้แม่คำแผงบ่
ค่ะ คำแผง
คำแผง อินตา ร่วมถวายเนาะค่ะ สร้างบุญไปนำกัน 2,000 บาท ให้แม่ครู 2,000 ให้วัน 200 เอก 200 ยิ้ม 200 แตงโม 200 นะคะ แล้วก็มีนัชชา นาคน้อย น้องไอ คนละ 200 นะคะ บ่มีเหี่ยนแม่นบ่นี่ มีแต่นาคน้อยเนาะ
ค่ะ
เออ อันนี้นาคน้อยนะคะ อันนี้น้องไอ แตงโม คนละสองกับยิ้ม เอาแลกอีก คนน้อยมันยังไงนะ ยิ้มสอง
ครับ
แตงโมกับไอ วันกับเอก คนละสอง
ค่ะ
จ้า คุณแม่คำแผงนะคะ ค่ะ รวมเป็นเงิน 5,400 บาทนะคะเด้อ สาธุค่ะ อันนี้ก็คือ น.ส. อรุณพร ฟองสมุทรเนาะค่ะ 1,200 ให้แม่ครู 100 วัน 100 นะคะ วัน 100 แล้วก็มีนางขวัญใจ ณ สูงเนิน 1,000 บาท น.ส. พะเยา แก่นกระโทก 500 ยุพาวัน โขนกระโทก 200 เด้อค่ะเด้อ สาธุค่ะ ร่วมบุญมา เอาใส่จานเดียวนี่ก็ได้เด้อ อันนี้จากคุณป้ากฎสพรบ่ว่า
ค่ะ
กฎสพร หอมทองเนาะค่ะ ร่วมบุญกับปู่ 4,000 บาท ซื้อที่ดินถวายพระ 3,000 บาทนะคะ ให้แม่ครู 600 มีเอก มีวัน มียิ้ม มีแตงโม มีนาคน้อย มีไอ มีนัชชา มีขาเหี่ยง อันนี้คนละ 300 เนาะค่ะ สามเป็นหก ทอนสี่ค่ะ
นี่แหละ
คนละสาม
ไปเปิดร้าน
เปิดก็ไม่เห็นมาบอกก็มาเลยที่เดือนนี้
เออ คนวันกับเอกคนละสามเนาะ สาม สี่ ห้า หก อันนี้ 600
เนี่ยไปเอาที่มัน
อันนี้ก็มียิ้มกับแตงโมกับไอเป็นเก้า รวมทอนหนึ่งค่ะ ทอนมา 100 จ้ะ อันนี้คือทอนเนาะ
100
นี่คือ
ก็แลกน้ำพร้อมเด้อ
ให้พ่อทอนก่อนก็ได้เลย คนละ 300 นะคะ รวมเป็นเงิน 10,000 บาท ประมาณนั้นเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ
สาธุ สาธุ
มันร่ำรวยเด้อค่ะ คุณป้ากฎสพรเนาะค่ะ อันนี้ค่ะ นางสาวพรนิพาดิษเทศชัยนะคะบ่แม่นนางสาวพรนิพาเนี่ย
งานเข้าหมกชิดเลย
ถวายซื้อแหวนให้ปู่นำ500 บาท ถวายร่วมสร้าง500 บาท แม่ครู100วัน100เอก100ยิ้มกับแตงโมคนละ100นะคะ อันนี้ยิ้มกับแตงโมคนละ100แล้วก็วันกับเอกคนละ100นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุสาธุ
อันนี้อ่านแล้วเนาะ
บ่ค่ะท่านอา
แม่นบ่
หัวแต่ว่าง
ปู นางพิกุลนะคะพันรังสีนะคะ ถวายปู่5,000 บาท พวงมาลัยเก้าพวง แม่ครู200วัน200เอก100เอาเอกได้100ไป <laughs> วันได้สอง
ขอบคุณค่ะ
ขาเหียนก็ได้หนึ่งนางน้อยก็ได้หนึ่ง ค่ะ นัชชาก็ได้หนึ่งแตงโมยืมไอซ์คนละ100นะคะ ให้ผู้จัดการเด้อ
ขอบคุณค่ะ ผู้จัดการ
อันนี้ก็แม่นเนาะ
พันพ่อนกับพันบุญกันแล้ว
อะ <laughs> มาสะพานบุญ
FC นะคะ มาทั้งวันกับเอกละค่ะ นาง สีทิชาบ่ถนอมศิลป์ถนอมศิลป์นะคะ
ค่ะ
ถวายปู่1,000 บาทนะคะ ให้แม่ครู100วันกับยิ้มคนละ100นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของยิ้ม100
นะครับ
หลายชื่อหลายเสียงเรียงนามเนาะค่ะ หลายผู้หลายคนแม่ครูอาจจะบ่ได้อ่านเด้อค่ะเด้อ มันหลายเพราะมันต้องใช้เวลาโดนพร้อมกับปัจจัยที่ FC ร่วมสร้างมาสิเป็นต้นหรือว่าถวายเป็นใช้จานก็ได้บุญได้กุศลคือเก่าเนาะค่ะน้อยบ่หลายก็คือแม่ครูก็กล่าวบอกกล่าวปู่
ครับ
ให้ได้โชคได้หมานคือเก่านะคะ สำหรับเพิ่นกำลังสร้างหอฉันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวนี้ ค่ะที่วัดป่า
สาสนุบลวราราม
สาสนุบลวรารามค่ะ วัดป่าสาสนุบลวราราม ปู่เว้ามื้อเช้าเราเว้าคล่องๆแม่ครูบ่ได้อ่านบ่ได้คิดเลยเราเว้าเองแต่ว่าหั้นแม่ครูเว้าบ่ถูกจักอย่างปู่เราเว้าถูกทั้งสอง
คือตลกเขาเอาไปเล่นเนาะ วัดชื่อวัดยาวๆนะ
วัดป่าสาสนุบลวรารามทางบ้านเทียมค่ะ ทางอำเภอผือ
ถามว่าเอ่ยชื่อต้องเลี้ยวเบิ่งกันก่อน
ต้องมีผู้พาว่า <laughs> เพิ่นตั้งวัดใหม่ตั้งชื่อใหม่นะคะวัดเก่านั่นล่ะชื่อใหม่ ค่ะกำลังสร้างค่ะ เพิ่นก็สิสร้างพญานาคเก้าเศียรนะคะ ปู่อนันตนาคปกนะคะ ก็รอค่ะรออีกซอตหนึ่งปู่ก็สิสร้างไปเรื่อยๆนะคะ ปู่ก็สิมีโครงการสร้างนั่นสร้างนี่เฮาก็ได้ร่วมบุญไปเรื่อยๆทางวัดปู่เททองเฮาก็สร้างแดนนรกบ่ทันแล้วเนาะค่ะสร้างไปเรื่อยๆนะคะ สะสมสร้างบุญไปเหมือนเดิม
เอาผ่านมาแล้วพี่โต
ผ่านมีบ่ผ่าน
อันเล็กอันเดียว
อันนั้นนะคะอันนั้นละ
นั่นล่ะค่ะ อันก็คือ
สิมาร่วมกัน
บอกบุญเดี๋ยวแม่ครูสิบอกบุญเนาะค่ะมื้อใดสิเฮ็ดต้น เงินไปทางวัดปู่เททองคือเก่าก็คือเลขออกวันที่ 2อาจจะเฮ็ดไปวันที่1นะคะ
ไอ้นั้นไม่ได้
วันที่1นะคะเด้อจั่งไปร่วมนำกันค่ะ บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่
ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ